สวัสดีค่ะ พบกับ Hello Headline News กับแอมผู้ดำเนินรายการนะคะ เรายังคงเกาะติดกับสถานการณ์โคโรนาไวรัส 2019 กับการระบาดรอบใหม่ และยังคงเป็นประเด็นกับชาวระยองจะไม่ทนตู้ม้าตู้สล็อตเกลื่อน คนมีหน้าที่ไม่ทำ จากการพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่จังหวัดระยองเมื่อช่วงกลางเดือนธันวา 2563 ที่ผ่านมาจากการสืบประวัติพบว่าผู้ติดเชื้อโควิด -19 นั้นมีต้นตอมาจากแหล่งบ่อนการพนัน และมีผู้สัมผัสใกล้ชิดอีกถึง 8 รายทำให้มียอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในจังหวัดระยองนั้นสะสมกว่า 400 ราย และกระจายไปถึง 7 อำเภอ และมีผู้เสียชีวิตถึง 2 ราย พร้อมประวัติเชื่อมโยงกับบ่อนการพนันในจังหวัดระยอง จนทำให้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนาหูนะคะ เรื่องการพนัน ชาวบ้านรู้ Google รู้ แต่ตำรวจกับเสาไฟไม่พูด ได้มีการชี้แจงว่าเป็นเพียงโกดังเก็บของเท่านั้นไม่ใช่บ่อนการพนัน และการระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในจังหวัดระยองครั้งนี้นั้นส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของจังหวัดระยอง ก่อให้เกิดความเสียหายนับ 10 ล้าน ประธานหอการค้าลั่นนี่เป็นบทเรียนครั้งสำคัญที่สุดของจังหวัดระยอง และเป็นบทเรียนที่จะต้องทำให้สิ่งผิดกฎหมายในจังหวัดระยองลดน้อยลง ไม่อย่างนั้นวันนี้เราจะควบคุมโรคโควิด -19 ไม่ได้ อยากให้ทุกคนโดยเฉพาะคนระยองต้องดูแลตัวเอง และช่วยกันผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ และทำให้มีคำสั่งจากผบ.ตร.นะคะ กับการโยกย้ายผู้บังคับการเมืองจังหวัดระยองถึงความหละหลวมในการปฏิบัติหน้าที่ และยังให้คำแถลงว่าจังหวัดระยองนั้นไม่มีบ่อน เมื่อวันที่ 3 มกราคม 2564 ที่ผ่านมานะคะ ได้มี Facebook นะคะ ข่าวสารชลบุรีระยองได้มีการโพสต์ภาพ ชาวบ้านช่วยกันยกตู้ม้าตู้สล็อตออกจากสถานที่แห่งหนึ่งขึ้นท้ายรถกระบะ พร้อมระบุข้อความฉลองปีใหม่ 2564 คนระยองจะไม่ทน เจ้าของไม่เก็บ เจ้าหน้าที่ไม่เก็บ แค่หยุดให้บริการเฉยๆ คนระยองเลยช่วยเก็บไปโยนทิ้งให้ พร้อมติดแฮชแท็ก คนระยองต้องไม่มีบ่อน ชาวบ้านระยองนะคะ ลุยจัดการอุปกรณ์เล่นการพนันหลังเจ้าหน้าที่ไม่มีการจัดการ เจ้าของปิดแต่ไม่ยอมเลิก ลั่นระยองต้องไม่มีบ่อน เจ้าหน้าที่ชี้ไม่ทราบเรื่องโดยมีการแชร์ภาพดังกล่าวออกไปเป็นจำนวนมากนะคะ ทั้งนี้เมื่อสอบถามไปยังเจ้าหน้าที่ในตำรวจในพื้นที่ ได้ปฏิเสธว่าไม่ทราบเรื่องดังกล่าว ไม่รู้ว่ามีการเก็บตู้การพนัน ในการแชร์ภาพที่จุดใดซึ่ง อยู่ระหว่างการตรวจสอบ และหลังจากได้มีการแชร์ภาพออกไปนะคะประชาชนก็ต่างออกมาแสดงความคิดเห็นกันนะคะ ทำลายทรัพย์สินของ ราชการนะนั่น ก็มันเป็นของพวกตำรวจนี่ แถวบ้านก็มีค่ะแต่เจ้าของมีอิทธิพลไม่มีใครกล้าแตะ ภาคประชาชนต้องเข้มแข็งสังคมถึงจะน่าอยู่ ช่วยช่วยกันเก็บให้หมดเพราะบ่อนจึงทำให้ระยองกลายเป็นพื้นที่สีแดง และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่เราจะต้องคอยติดตามกันในเรื่องของบ่อนที่ระยองว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะสามารถกวาดล้างออกไปให้หมดได้หรือไม่ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่เราจะต้องคอยติดตามกันและกลับมาติดตามกันได้ใหม่ใน Hello Headline News